สวัสดีครับ ก็มาพบกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันอีกนะครับวันนี้ผมจะให้ดูครับที่สะสมไว้ ที่ผมบอกฮะ เป็นข้าราชการบำนาญแต่สะสมพระมาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นสิบกว่าขวบนะครับเพราะชอบ ก็ได้ มรดกของปู่บ้าง พ่อบ้างน้าอานะครับก็สะสมมาเรื่อยๆแล้วก็มาเป็นข้าราชการก็ไปเจอ เพื่อนฝูงที่ชอบพระแล้วก็ผู้ปกครองนะครับเพราะว่าผมเป็นครู ตอนนี้ก็เกษียณออกมาแล้วหลายปีครับก็สะสมไว้ ที่ได้มาก็ยังไม่เคยขายไม่เคยปล่อยพระนะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะ เอามาให้กับผู้ที่อนุรักษ์พระแล้ว ที่ชอบส่องพระนะครับก็เดี๋ยวมาดู ดูคลิปวิดีโอผมว่าพระผมที่เก็บไว้เนี่ย เก่าจริงไหมเออเช่าไปบูชาบ้างอะไรบ้างก็ มีให้เป็นบางส่วนนะครับเอาเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ นี่เป็นพระเกจินะครับ สามเกจิด้วยกันอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูทีละองค์ นี่จะเป็น สมเด็จพุทธาจารย์โตปีสองพันห้าร้อยนะครับ นี่จะเป็นรูปหล่อ เนื้อทองแดงนะฮะ เนี่ยครับปีสองพันห้าร้อยนะฮะ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับรูปหล่อ นะครับก็ได้สะสมพระไว้ตามที่ผมบอกแล้วครับก็ทั่วประเทศทั้งเกจิทั้งกรุ ทั้งเทวรูปพระพุทธรูป ทั้งเหรียญเกจิเครื่องรางของขลังมีหมดฮะ ผมจึงใช้คำว่ากล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ ปีสองพันห้าร้อยนะครับชัดเจนนะฮะ อ่าดูอีก นี้จะเป็น สมเด็จพระประธานนะครับของหลวงพ่อแพรเนี่ย นะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะ ครับสวยนะฮะหายากแล้วตอนเนี้ย นะฮะ นี่ผมได้มาก็ ตกเกือบสามสิบปีแล้วครับ เพื่อนเพื่อนผมไปเรียน อยู่ที่ สุพรรณนะครับเขาก็ไปบูชามาแล้วก็ ผมก็ได้บูชาต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ ของเนี้ยนะ นะครับเพื่อนผม ไปเรียนอยู่ที่โน่นแล้วก็ได้เป็นผอ.นะครับผอ.โรงเรียนนะครับ ผมบูชาต่อจากเพื่อนมาเพื่อนนี่ไปเอามาจากวัดเลยนะ หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะครับ อีกเกจิหนึ่งครับ นี่เราเป็นหลวงปู่ทิม เหรียญอยุธยานะฮะ นี่หลวงปู่ทิมนะครับ ยันของท่านเยอะเลย ของหลวงปู่ทิมอยุธยานะฮะ ออกจากวัดท่านฮะวัดพระขาวนะครับ วัดพระขาว อยุธยา ลูกตาอะไรต่ออะไรเห็น ชัดเจนนะครับ พิมพ์ชัด คม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเนี่ย นะพศ นะครับ เนี่ยครับ ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ครบแปดรอบนะครับ นะครับก็ ครบแปดรอบของหลวงปู่ทิม นะครับ วัดพระขาวอยุธยา นะครับก็ โทรมาพูดมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่าง ของคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอนะครับ